สวัสดีครับมาพบกับผมก๊อฟนะครับบ้านยิ้ม Property นะครับวันนี้ผมอยู่ที่กรมที่ดินปากน้ำสมุทรปราการนะครับวันนี้ผมมีการโอนบ้านนะครับเป็นโครงการพฤกษาวิลล์ 78 นะครับเป็นทาวน์เฮาส์หลังมุมนะฮะพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างนะฮะบอกเลยนะฮะว่าหลังนี้ renovate สวยงามมากนะฮะอยู่พื้นที่ใกล้ๆกับ BTS นะฮะแล้วก็ใกล้ห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับเดี๋ยวพบกับลูกค้ากันนะครับว่าเพราะอะไรลูกค้าถึงเลือกใช้บริการบ้านยิ้มนะครับสวัสดีครับคุณสร้อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับลูกค้าคุณสร้อยมาโอนบ้านนะครับหลังนี้เป็นบ้านซื้อเป็นหลังแรกเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะหลังแรก
หลังแรกเลยนะฮะแล้วขอเท้าความนิดนึงนะครับลูกค้านี่ทราบ รู้จักบ้านยิ้มมาได้ยังไงครับผม
รู้ผ่านเพจ Facebook ค่ะ
ผ่าน Facebook ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วนึกยังไงถึงเลือกใช้บริการบ้านยิ้มครับผม
ก็เข้าไปดูแล้วรู้สึกแบบถูกใจอะค่ะที่บ้านที่โพสต์ก็เลยลองตัดสินใจติดต่อเข้ามาค่ะ
ระยะเวลาในการยื่นสินเชื่อใช้เวลานานไหมครับ
ไม่เกิน1สัปดาห์ค่ะ
ไม่เกิน1 สัปดาห์
ใช่ก็แจ้งผลการอนุมัติมาค่ะ
แล้วก็มีอะไรจะฝากแนะนำหรือคนที่จะซื้อบ้านบ้างไหมครับ
ก็แนะนำนะคะให้มาบ้านยิ้มหรือว่ามาปรึกษาได้นะคะคือบริการเป็นกันเองแล้วก็
อ๋อ
ทำให้เราได้บ้านที่แบบว่าคุ้มค่าใช่ถูกใช่ถูกใจ
ถูกใจ ถูกใจด้วย หลังนี้เป็นหลังมุมด้วยนะแล้วมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะด้วยนะครับแล้วเรื่องของการบริการครับ
ใช่ ค่ะ บริการดีค่ะแล้วก็เรื่องเอกสารก็คือแบบให้เราเตรียมมาครบเลยค่ะ
ดำเนินการให้
ใช่ดำเนินการให้ทุกอย่างทุกขั้นตอนค่ะ
อ๋อ ครับ ก็ยังไงก็ขอให้คุณต้อยนะครับแล้วก็ครอบครัวนะครับขออยู่บ้านหลังนี้เฮงๆปังๆนะครับร่ำรวยยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไงก็ขอขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ